ส่วนเรื่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายที่ฉันบอกว่าได้แสดงถึงสันดานของพรรคการเมืองที่บอกว่าทำเพื่อประชาชน นะคะคือพรรคมึงเนี่ยบอกตรงๆเลยค่ะแค่น้ำประปาแดกได้มีไม่ปัญญาเลยค่ะ นะคะ ความต้องการและความจำเป็นของคนที่จะขึ้นรถไฟฟ้าคืออะไรคะคนที่อยากใช้รถไฟฟ้าเพราะรถไฟฟ้าเดินทางได้เร็วประหยัดกว่านะแล้วก็พูดง่ายๆว่า save เวลาได้มากกว่าวิธีอื่น การจราจรกรุงเทพเป็นยังไงใครก็รู้รถมันติดรถมันแน่น นะคะและการขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยตอนแรกๆเลยก็คือมันแพง แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่แพงยังไงก็ต้องใช้เพราะว่ามันคุ้ม เพราะนั้นคนที่เขาอยากจะใช้เนี่ยถ้ามันเป็น20 บาท เขาก็สามารถที่จะใช้ได้ แล้วพอคนมาใช้บริการรถสาธารณะมากขึ้นก็จะลดจำนวนการที่จะใช้รถส่วนตัวกันน้อยลง มลภาวะมลพิษอะไรมันก็น้อยลงประชาชนก็มีเงินเหลือติดจากกระเป๋าไปกินนู่นกินนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ก็ได้หมดเพราะฉะนั้นฉันบอกว่าประชาชนดูเอาเองก็แล้วกันค่ะ ว่าวันนี้ พรรคที่ตอบสนองแล้วก็ให้ผลประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด คือพรรคอะไร ในขณะที่วันนี้มีข้อกล่าวหาอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ทำงานของเขาไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปี 70 ถ้าอะไรยังไม่สิ้นสุดมีการเลือกตั้งอีกครั้งฉันถามว่าใครจะเป็นคู่แข่งคะ ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลวันหน้า ถ้าคุณเข้ามาได้เป็นรัฐบาล คุณก็ยกเลิกไปเลย แบบที่บอกนะว่าถ้าได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลจะยกเลิก30 บาทจะยกเลิก20 บาทมึงทำเลยค่ะ เพราะที่ฉันบอกแล้วว่าถ้าทำตรงนี้นะคะ มึงเจอแน่ดิฉันพูดเลย นะ รถไฟฟ้า20 บาทแหกปากนั่นน่ะนะคะจะบอกเลยค่ะว่าไอ้ที่แหกปากพวกเนี้ยเงินเดือนมึงก็ภาษีกูทั้งนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยกรุณานะคะเห็นแก่ ประชาชนบ้างอย่าเอาแต่เท่นะคะวันวันหนึ่งแม่งทำแต่คอนเทนต์ไม่ทำงานทำการ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะดิฉันบอกว่าบางทีเนี่ย คือด่าคนพวกเนี้ยด่าจนมึนด่าจนตัวเองเนี่ยก็พูดง่ายว่าเฮ้ยมึงจะต้องมีเรื่องมาให้กูด่าอะไรขนาดนั้น นะคะผลงานของพรรคมันไม่มีอะไรนะคะค้านเงินหมื่นค้านแลนบิดค้านรถไฟฟ้า ค้าน entertainment วันนี้มาค้าน20 บาทอีก สรุปเลยก็คือมึงเป็นพรรคที่ค้านผลประโยชน์ของประชาชนเอาตรงๆเอาดีๆนะมีอยู่แค่นี้นอกนั้นไม่มีอะไรทำ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันอยู่ตอนนี้ จริงๆเนี่ยมันมีหลายเรื่องนะคะที่ดิฉันยังคิดว่าจะต้องรอก่อนว่ามันจะตกผลึกยังไงตรงไหน แต่ที่สำคัญเลยก็คือนะคะเรื่องของการไปหาเสียง แล้วด่าเพื่อไทยเนี่ย ซึ่งทำเหมือนพรรคส้มเลย ดิฉันบอกว่าอันนี้ ถ้าทำเหมือนพรรคส้ม ก็คือไปหาเสียง ไม่ได้ไปบอกเลยว่าจะทำอะไรให้คนที่นั่น แต่ด่าเพื่อไทยฉ่ำสุดท้ายแพ้ค่ะ แล้วมาดูสิว่าประชาชนเนี่ยนะเขาจะอยากได้พรรค ที่แม้กระทั่งที่ดิน นะคะซึ่งเป็นที่ดินหลวง ที่พระมหากษัตริย์ยกให้การรถไฟเนี่ยมึงก็ยังไปฮุบเอามา แล้วพอศาลเขาบอกให้คืนมึงก็นำหน้าเฉยๆนะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือมึงไปยื่นฟ้องคนที่เขาเนี่ยนะคะไปเปิดโปงเรื่องของหัวสว ไปหาว่าเขาหมิ่น พอนัดเจอ นะคือมึงเป็นโจทก์มึงไปขอไกล่เกลี่ยทำไมคะสรุปแล้วก็คือมีแต่จำเลยที่เขาไปขอไกล่เกลี่ย แล้วเจ๊แมวหรือคือคุณกุสุมาลาวตีเขาไม่เอาด้วยเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ย เขาพร้อมจะพิสูจน์คดีถึงที่สุด ดิฉันบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะเราต้องถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะต้องคอยปกป้องคุ้มครองคือต้องเอาคุณแมวเนี่ยไปไว้ใน safe zone เลย นะคะ อ่ะ ก็มีเรื่องพูดนะคะอยู่ประมาณนี้นะคะวันนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากฝากไว้ว่าพวกเราเนี่ยต้องพยายามที่จะดูนะคะว่า จริงๆสวชุดนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะมานั่งโหวตองค์กรอิสระเพราะตัวเองเนี่ยนะคะยังอยู่ในขั้นตอนของความไม่โปร่งใส ยังมีกรณีของการหัวสวซึ่งดิฉันบอกว่าคนพวกนี้ เมื่อไปโหวตให้กับองค์กรอิสระนะคะที่เข้าไปนั่งทำหน้าที่เนี่ย มันก็จะเกิดความเกรงอกเกรงใจกันก็คือพวกใครพวกมันแล้วก็หน้าด้านไม่เคยที่จะยอมรับแล้วก็พูดง่ายๆว่ามึน แล้วดิฉันถามว่าถ้าผลที่สุดแล้วคดีหัวสวเนี่ยนะคะถ้ามันเข้าสู่กระบวนการแล้วมันถูกตัดสินว่าผิดอ่ะ ไอ้พวกที่เข้าไปนั่งอยู่นี่ก็ต้องโมฆะหมดแล้วก็ต้องมาเลือกใหม่ถามว่าแล้วมัน นะมันสิ้นเปลืองมันไม่ควรจะเกิดและที่สำคัญเลยก็คือพวกมึงควรจะมีจิตสำนึกควรจะมีความละอายหน้ามึงต้องบางหน่อยได้ไหมมึงจะหน้าหนาแล้วก็มั่นหน้าจะไปโหวตให้คนนั้นคนนี้มานั่งทำแทนหน้ามานั่งทำหน้าที่แล้วเพื่อไปชี้เป็นชี้ตายให้กับคนที่เป็นศัตรูของมึงเนี่ยมึงคิดกันได้ยังไง คือสองพรรคนี้นะดิฉันบอกว่าเหมาะสมกันมากที่มึงจะไปอยู่ด้วยกันน่ะ แต่ขออย่าให้มึงไปอยู่ด้วยกันโดยการเป็นรัฐบาล เพราะไม่อย่างนั้นดิฉันบอกว่าเรือหายแน่นอนค่ะ นะคะ คือถ้าสมมุติว่า มีคนสงสัยถามดิฉันบอกว่าอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ดี นะคะแล้วทำไมเขาถึงได้เป็นรัฐบาลทุกครั้ง สังเกตไหมคะว่าเขาพยายามเขาเคยพูดค่ะให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะพยายามทำตัวเป็นพรรคที่เป็นกลาง เพื่อที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลได้ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง แต่หลังจากที่มันมีประเด็นนะคะในเรื่องของ คือหลังจากที่ถูกเอามหาดไทยคืน นะแล้วตัวเองก็ลาออก แล้วก็บอกว่าที่ลาออกเพราะว่า มาจากคลิปเสียงซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะคุณประกาศแล้วว่าถ้าคุณเสียมท.1คุณจะลาคุณจะถอนตัวจากรัฐบาลคุณก็ต้องถอนอยู่แล้วถ้าไม่ถอนมันก็หมา นะแต่เมื่อถอนไปแล้วก็ยังไว้เชิงว่าไม่สามารถร่วมงานกับรัฐบาลนะคะที่มันนู่นนี่นั่นอะไรได้ แล้วดิฉันบอกว่าที่แหกปากด่ารัฐบาลทุกวันเนี่ย มึงคงลืมคิดไปนะคะว่ามึงก็เพิ่งถอนตัวออกจากรัฐบาลได้ยังไม่ถึงเดือนเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมหาไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อนของซ่องไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการจับกุมล้างบางนู่นนี่นั่นล้วนแล้วแต่เกิดคำถามขึ้นมาว่าตอนมึงเป็นมหาไทยมึงทำหาอะไรอยู่ทำไมมึงไม่ทำ แล้วไม่มีการกลั่นแกล้งทางการเมืองแล้วค่ะคนอย่างพวกมึงไม่ต้องไปกลั่นแกล้ง เพราะทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนและประชาชนเขาเห็น ซึ่งเพื่อไทยไม่ได้ไปทำอะไรมึงเลยถ้าสมมติว่าภูมิธรรมขึ้นมาดูแลมหาไทยนะคะแล้วมานั่งเฉยๆซึ่งมึงค่อยด่า แต่การที่เขาไปจับตรงนู้นตรงนี้มันเป็นอะไรฮะจับบ่อนจับอะไรพวกเนี้ยมึงหน้าที่ของมึงนะฮะมึงไม่เคยทำอ่ะ นะคะส่วนเรื่องเขมรที่ฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าสื่อไทยมันไม่ปั่นกันขนาดเนี้ยมันไม่ได้อะไรนักหนา นะคะสื่อไทยวันนี้ไม่รู้ไปแดกเงินมันหรือไง วันวันหนึ่งโพสแต่เรื่องของฮุนมาเน็ตวันวันหนึ่งโพสแต่เรื่องของฮุนเซนฮุนเซนไปให้กำลังใจทหารฮุนเซนอย่างนั้นฮุนเซนอย่างนี้นะคะฮุนมาเน็ตบอกว่าไทยต้องเปิดด่านก่อนอย่างเป็นทางการโดยไม่ปิดด่านฝ่ายเดียวสองไทยต้องเปิดจุดผ่านแดนทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ทยอยปิดทีละเปิดทีละจุด สามไทยต้องใช้รูปแบบการเปิดปิดบ่อนก่อนวันที่7นู่นนี่นั่น โอ้ลงข่าวกัน นะฮะไม่รู้ฮุนเซนเนี่ยนะคะมันให้ตังค์หรือยังไงแล้วมึงเป็นสื่อของประเทศอะไรกันแน่ แล้วสังเกตไหมคะ กรณีของหัวสวเนี่ยที่กุสุมาวตีเนี่ยเขาออกมาพูดเนี่ย คือตอนแรกเลยมีการฟ้องนะคะและในวันที่เขาเนี่ย นัดมาเพื่อให้การเนี่ย ดิฉันบอกว่าคนที่ถูกฟ้องเนี่ย นะคะปากกล้าขาสั่นโอ้โหอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วมีการมี ข้อมูลมานะคะ บอกว่าจริงๆแล้วกุสุมารวตีนะคะได้รับการทาบทาม คือพูดง่ายๆว่า มีการติดต่อที่จะขอไกล่เกลี่ย คือมึงไม่ผิดมึงจะไกล่เกลี่ยทำไม ไหนบอกว่าแน่จริง ถ้ามันไม่ผิดจริงแล้วคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์จริงจะไปไกล่เกลี่ยทำไมล่ะคะก็ฟาดกุสุมาลาวตีเลยสิก็มาทำให้มึงเสียชื่อไม่ใช่เหรอ กรณี นั่นหมายความว่าทำไมรู้ไหมคะก็หมายความว่าตัวเองเนี่ยมีชนักที่ปักหลัง แล้วหลักฐานที่อยู่ในมือของเจ๊แมวหรือกุสุมาลวตีเนี่ย เขารู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันหลักฐานเนี่ยนะมันเอาผิดได้ เจ๊แมวก็ไม่สนใจค่ะนะคะไม่ตกลงไม่เอาด้วย บอกว่าไหนๆที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็จะทำให้ถึงที่สุดนะคะคือพอเผชิญหน้ากันเนี่ย นะคะ คนทำผิด คืออนุทินเนี่ยนะคะคือเขาเนี่ย ไปฟ้องกุสุมาลวตี ซึ่งกุสุมาลวตีเป็นคนที่เอาเรื่องของการฮั้วสวเนี่ยมาแฉเขามีหลักฐานนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะทำต่อไป พอไปพบกันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ไปขอไกล่เกลี่ยเขา แต่เขาไม่ยอมนะคะคือที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฮั้วสวทั้งสิ้นนี่กุสุมาลวตีบอก ส่วนตัวของ เจ๊แมวเนี่ยนะคะก็บอกว่าตัวเองเป็นพลเมืองคนหนึ่งที่ ต้องการที่จะแบบ คือไม่อยากให้เรื่องนี้มันผ่านไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เสียหายนะคะ บอกว่าจะขอเป็นนายก จะอยากถามว่าอยากเป็นนายกเพราะอะไร แล้ววันนี้เขาก็รับสารภาพด้วยนะคะว่าใช่เขาอยากเป็นนายก มีใครบ้างที่เล่นการเมืองแล้วไม่ได้อยากเป็นนายก ใช่ค่ะ เขาอยากเป็นนายกกันทุกคนแหละค่ะแต่ไม่ได้ใช้วิธีเหมือนมึงค่ะไอ้หนู วิธีการของมึงในวันนี้ก็คือไปยืมมือคนนั้นคนนี้มาเพื่อล้มรัฐบาลแล้วตัวเองเนี่ยจะได้อาศัยนะมือของพรรคส้มโหวตให้มึงเป็นนายก